จับตาดูครับ
คู่นี้ก็ แข่งกันหนึ่งเที่ยว เที่ยวเดียวนะครับ หนึ่งเที่ยวเท่านั้นนะครับใครจะได้ที่สาม
แข่งเที่ยวเดียวครับไม่มีโอกาสแก้ตัว อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมาแล้วจ้า
ออกมาแล้วออกมาแล้ว30ฝีพายรอบชิงที่3ระหว่างที่เป็นนาวานาแก อยู่ในร่องน้ำแดงทีมพญานาคีฤทธิ์มาจากวัดเหนือดาวอากาศทำด้วยร่องน้ำน้ำเงินเอาละว่าน้ำสาดกระเซ็นกระเด็นกระดอนออกมาแล้วผู้ชมเอ้ยผู้เชียร์เอ้ยมาชมมาเชียร์ดูใครจะได้ที่3ใครจะได้ที่4ที่วางระหว่างเอกนาวาแล้วก็พญานาคีฤทธิ์ตอนนี้เอาแล้วว่าเอาแล้วเอ้ยเอาแล้วว่าเออพี่น้องเอ้ยมาชมมาเชียร์ลุ่มน้ำของเราวันนี้ลุ่มน้ำของเราวันนี้ว่ายังไงใครจะได้เป็นเจ้าในที่3ที่4มาแล้วว่ามาแล้วเว้ยไม่มีใครยอมใครใครจะได้ที่3เอกนาวาหรือพญานาคีรี
โอ้ยไม่รู้ใครเป็นใครนะครับพี่น้องครับมาแล้วมาบทมาเบียดมาเถียงมาเถียงกันมาแล้วครับพี่น้องครับกลางร่องน้ำแล้วกลางร่องน้ำมาอัดขึ้นมานะครับเอาแล้วครับสังเกตดูร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนะครับสังเกตดูนะครับจับแม่ฝั่งแม่ฝั่งนิดนึงแม่ฝั่งนิดนึงเพราะว่าเขามีฝั่งให้แม่นะครับแต่ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินไม่มีฝั่งให้แม่มากลางเลยนะครับต่างบทต่างเบียดต่างเถียงต่างเถียงวิ่งกันขึ้นมาร่องน้ำแดงเอกนาวาเอกนาวาเริ่มจะหนี ได้ไม่ได้
ตอนนี้เอาละวะเอาละวะตอนนี้เอาละวะถึงสิบนาทีแล้ววะระหว่างน้ำแดงไประวังพยานพยานในเป็นมาตามมาติดมาแล้วสู้สู้สู้ นี่เลยนี่เลยตอนนี้เข้าไป
เข้าเส้นชัยขอเสียงปรบมือกับเรือทั้งสองลำครับพี่น้อง ทำดีที่สุดแล้วสู้กันสุดฤทธิ์ครับพี่น้องครับ พี่น้องค่อยว่ากันพี่น้องนะครับถึงลงสนามแล้วต้องอย่างเดียว นะครับสุดยอดครับสมศักดิ์ศรีทั้งสองลำครับ ฟังผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ
ผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่ 3 ประเภท 30 ฝีพาย ผู้ชนะ ร่องน้ำแดงทีมเรือเอกนาวา
เอาละครับ มาถึงช่วงไฮไลท์ของงานของวันนี้ มาชมมาเชียร์กันนะครับรอบชิงชนะเลิศ30ฝีพาย เที่ยวต่อไปนี้เป็นเที่ยวที่หนึ่ง นะครับใครจะได้ ที่หนึ่งของ ลุ่มน้ำมูลแห่งนี้นะครับของเทศบาลบางน้อย